สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะเชิญชวนพี่น้องมาทำการทดลอง สร้าง scoby แบบไม่มีหัวเชื้อนะครับ โดยสูตรวันนี้ นะฮะ จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับที่จะต้องเตรียมก็คือโหลนะครับ หรือภาชนะที่จะใช้หมัก นะครับต้องเป็นโหลแก้วนะครับ สอง ผมจะใช้มะนาว นะครับ ในการหมัก สาม วันนี้ ผมจะใช้น้ำต้มข้าวนะครับ หรือที่คนสมัยก่อนเขาเรียกว่าน้ำเช็ดข้าวนะครับก็คือเป็นน้ำที่ต้มจนเดือดแล้วก็เทออกมานะครับแทนน้ำตาลนะครับ สี่นะครับวันนี้ผมจะใช้ น้ำหมักกาแฟนะครับที่ผมหมักไว้เป็นปีแล้วนะครับแล้วก็ผมก็เอามาต้มนะครับ มาทดลองดูว่าเขายังจะ ทำงานได้ไหมนะครับวันนี้เป็นการทดลองทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งจุลินทรีย์ที่อยู่ในกาแฟที่ผมหมักเนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่าเขาจะทนร้อนได้หรือไม่นะครับ เริ่มกันเลยครับภาชนะคือโหลเนี่ยผม เอาไปต้มฆ่าเชื้อแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ รวมทั้งกรวยนะครับกรวยด้วยนะครับ เริ่มกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเอามะนาวมาหั่นผ่าซีกมะนาวผมก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผมจะหั่น ชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆเพื่อให้ เขาได้สัมผัสกับน้ำได้ง่ายที่สุด นะครับ จะใช้ประมาณ3ส่วน นะครับโดยประมาณ นะครับ ผมจะเลือกเอาลูกสวยๆนะครับ เพราะว่าคงใช้ไม่หมด เพราะโหลมันเล็กนิดเดียว นะครับ อีกลูกหนึ่งแล้วกัน โอเค นะครับ ขยับก่อน หลังจากที่ ใส่มะนาวไปแล้วนะครับก็ประมาณ3ส่วน ผมจะใช้มะนาวประมาณ3ส่วนนะครับ แล้วก็ จะเทน้ำหมักกาแฟไปเลยนะครับ หมดนี่แหละ นะครับ ตามด้วยน้ำต้มข้าว นะครับ โอเคได้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะหา ผ้าขาวบางมา ปิดในช่วงแรกนะครับเพราะว่า ในช่วงแรกที่เขามีการหมักนั้น มันจะเกิดแก๊สนะครับจะเห็นว่าผมสูตรนี้ผมไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็นของเหลวทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ผมขอเอาฝาปิดไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวผมเอาผ้ามา ปิดทีหลังนะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงเขาจะสร้าง scoby ให้ผมได้หรือไม่ รอลุ้นและรอติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับไม่มีใครผิดใครถูกนะครับโอเคครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ